ห้องของเล่นฉัน
มีอะไรเหรอคะพี่ลิน
ไม่มีอะไรค่ะน้องเกล
ไม่วันนี้ดูน้องให้แม่หน่อยได้ไหมแม่จะไปทำงานวันนี้แม่มีงานเร่งด่วนเลยลูก
ไม่เอาอะน้องมันดื้ออะ
เอ้าแล้วจะให้แม่ทำยังไงอะ
ก็พี่เลี้ยงก็มีไม่ใช่หรอแม่ก็เคยเอาไปฝากหนูไม่ใช่ไงตอนเกลมันเด็กแม่ก็เอาไปดี
อ๋อฝากเลี้ยงที่หลังหมู่บ้านเหรอลูก
เออใช่ซอยอะไรสักซอย 4อะเออ
อ๋อเออไม่ไปดูก็ได้แล้วไม่ไปส่งน้องเหรอ เอองั้นก็นอนต่อไปเดี๋ยวทีหลังนะถ้าเป็นอย่างนี้นะแม่จะไม่ให้หนูปาร์ตี้แล้วใหม่
ตื่นแล้วค่ะคุณแม่ตื่นแล้วค่ะคุณแม่
ไม่ต้องละเดี๋ยวแม่ฝากพี่เลี้ยงเองนอนไป เฮ้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห4 โมงคุณลินนัดตั้งแต่3 โมงเราเพิ่งมาไม่น่านอนดึกเลยเราโอ้โหเสียงหมาเห่าอะไรเนี่ย ลินจะว่าอะไรเปล่าเนี่ย รีบดีกว่า ขออนุญาตครับ
นี่โยกทำไมนายมาช้าขนาดนี้นี่ฉันทำเองจนเหนื่อยแล้วนะทำไมแกเพิ่งมา
ขอโทษครับผมรีบมาจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมตื่นสายไปหน่อยครับเลยทำอะไรช้าไปหน่อยครับขอโทษด้วยนะครับ
เออมาก็ดีแล้วเนี่ยหน้าบ้านหลังบ้านสนามหญ้าเนี่ยไปกวาดให้หมดเลยถ้าไม่สะอาดฉันหักเงินเดือนแกแน่ไปเลยรีบๆไปและอีกอย่างเลยนะหมาที่ฉันเลี้ยงที่มันเห่าน่ะ ไปทำให้มันเงียบด้วย ทำวิธีไหนก็ได้แล้วแต่นายเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปรีบจัดการให้เลยนะครับโอ๊ย โอ๊ย
ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ย
นั่นไงคุณมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอฝากน้องไว้ประมาณ6 โมงเดี๋ยวคุณแม่มารับนะคะ
โอเคค่ะได้
โอเคบ้านแม่อยู่ตรงซอย9นี่เองค่ะโอเค
น้องชื่ออะไรเหรอคะคุณแม่
ชื่ออะไรคะลูกบอกพี่สิ
เกลลี่
ชื่อเกลลี่ค่ะ
ค่ะน้องเกลลี่ไปเดี๋ยวเราไปเล่นห้องของเล่นกันดีกว่า
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายอย่าดื้อนะลูกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงคุณแม่เดี๋ยวจะดูแลให้ดีเลยค่ะ น้องเกลลี่นี่ไงห้องของเล่นเกลลี่อยากเล่นไหนเล่นได้เลยนะคะ
ว้า ว อยากเล่นเครื่องครัวค่ะ
นี่ค่ะไปเล่นได้เลย คอยดูถ้าเล่นแล้วไม่เก็บเดี๋ยวจะฟาดให้ดู
พี่ลินค่ะเครื่องครัวอันนี้น่ารักจังเลยนะคะพี่ลินซื้อที่ไหนแล้วคะเดี๋ยวหนูให้แม่ซื้อให้
อ๋อไม่ต้องซื้อหรอกค่ะน้องแก้วเดี๋ยวมาเล่นที่บ้านพี่ก็ได้นะคะ
โอเคค่ะพี่ลิน
เดี๋ยวน้องเกลเล่นไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพี่ลินมาพี่ลินไปทำธุระหน้าบ้านแป๊บนึง
ได้ค่ะ เบื่อละไม่อยากเล่นเล่นป๊อปอีกดีกว่า ว้าวว้าวมีเยอะจังเลย น้องแก้วพี่ขา ว้า
ขนม
วขนม ว้าว
โอ๊ย
ว้าว ว้าว
เฮ้ยใหญ่จูลี่ฉันชักจะทนไม่ไหวกับเธอแล้วนะ ปวดหัวจริงๆ เป็นหมดสติอารมณ์แป๊บนึง
อ้าวพี่ลินเป็นไหนแล้วเนี่ย
นายกทำไมทำงานไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยเก็บของมาเลยช้าๆตั้งแต่เช้าเพิ่งจะมาเก็บอะไรนี่เนี่ยฉันจะไปกวาดหลังบ้านทำไมไม่ไปนี่หน้าบ้านก็มีแต่ใบไม้ใบไม้เนี่ยหมานี่ทำไมยังไม่เงียบเลยแกทำไมไม่ดูแลมัน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวก่อนหยุด stop ผมไปกวาดหลังบ้านมาเมื่อกี้กวาดจะเสร็จโอ้อย่างนานแล้วผมเพิ่งมากวาดนี้เพิ่งเอาหมามาเดินเล่นนี้ให้มันหยุดเงียบ และของเนี่ย
ก็มันเสียงดังอยู่เนี่ยแกเห็นไหมว่ามันเสียงดังอยู่นะทำไมแกไม่เก็บล่ะมันดูหญ้าพวกนี้สิดูอะไรเนี่ยรองเท้าพวกนี้ทำไมไม่รู้จักเก็บฮะ
ผมทำเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนครับคุณนาง นั่นแสดงว่ามีเด็กที่นิสัยไม่ดีแล้วใช่ไหมครับ
ใครนิสัยไม่ดีแกน่ะหยุดพูดเลยนะยังไงฉันจะเข้าบ้านแล้วยังไงก็ไปช่วยฉันดูเด็กด้วยนะ ลมเสีย
อะไรเนี่ยสุดท้ายมาลงที่เรา
ห้องของเล่นฉัน ห้องของเล่นฉัน
มีอะไรเหรอคะพี่ลิน
ไม่มีอะไรค่ะน้องเกล ทำไมน้องเกลเล่นแล้วไม่ค่อยเก็บล่ะคะ
อ้าวถ้าหนูมาอยู่ที่นี่หนูต้องเก็บของเล่นด้วยเหรอคะ
มันก็ต้องช่วยกันเก็บนะคะเพราะว่าเนี่ยน้องเกลเป็นคนเล่นน้องเกลก็ต้องช่วยพี่เก็บด้วยนะคะไม่ใช่พี่เก็บคนเดียว
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะมารับหนูแล้วนะคะเพราะมันอีกแค่10 นาทีเองเดี๋ยวคงเก็บไม่ทันหรอกค่ะ
งั้นก็น้องเกลลี่ก็ไปเตรียมตัวคุณแม่หน้าบ้านได้เลยนะคะเก็บตุ๊กตาน้องเกลลี่ไปได้เลยค่ะทางนี้เดี๋ยวพี่ลินจัดการเก็บของเองนะคะไปเลยค่ะ
ได้ค่ะพี่ลินขอบคุณค่ะ
โอ้ยฉันเป็นลม ทำไมเด็กสมัยนี้มัน รู้จักเล่นแล้วไม่รู้จักเก็บกันเนี่ยฮะ โอ้ย โยกโยกเข้ามาเร็วๆโยกมานี่ อย่าให้ฉันต้องลมเสียอย่าให้เรียกหลายครั้งเข้ามาเร็วๆโยก
ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีโอ้โหอะไรนี่
เห็นแล้วใช่ไหมก็มาช่วยฉันเก็บสิจะมายืนดูทำไมล่ะฮะ
อ๋อครับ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  โอ้โหอะไร
แม่หนูมารับแล้วค่ะ
อ๋อไม่เก็บมารับแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดินไปส่งนะคะเดี๋ยวน้องเกลไปรอพี่แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เก็บของอีกแป๊บนึง
ได้ค่ะ
นี่หยกเก็บให้มันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันกลับมาแล้วถ้ามันยังไม่เรียบร้อยแกโดนแน่
ได้ครับ
เก็บดีๆล่ะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
เกลลี่เป็นไงบ้างเนี่ยอ้าวเกลลี่
แม่ซื้อ วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะเอาเป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้น้องก็ยังไม่ได้เริ่มเรียนนะคะ วันนี้ให้เล่นไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนบทเรียนกันนะคะ
ได้ค่ะวันนี้หนูดื้อไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ดื้อเลยไม่ดื้อเลยใช่ไหมคะพี่ลิน
ไม่ดื้อเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาฝากใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคมากลับบ้านกันลูกนะ
ได้ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไปกลับบ้านกัน
กลับไปได้ก็ดีละ ถ้าพรุ่งนี้มาอีกนะขออย่าให้มันรื้อของแบบนี้อีกเถอะ สาธุ